กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นั่นเองนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะกับเกม Utopia Origin นะครับ วันนี้เราก็จะมาจับหมาป่า King Wolf ของจริงแล้วนะฮะ คือแบบจะจับมาเลี้ยงจริงๆแล้วนะฮะ ก็ดูซิว่าเราจะจับได้หรือไม่นะฮะ ซึ่งคลิปที่แล้วนี่เฟลนะฮะ คือ <laughs> มาบอกซะดิบซะดีเลยนะ แต่ก็จับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลยังไม่ถึงนั่นเองตอนนี้เป็นยังไงครับแทมแทมแทมเลเวลสามสิบแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยมีเวลามาฟาร์มนะฮะ แล้วก็นั่งฟาร์มจนครบสามสิบนั่นเองนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ลืมนะครับว่าไอ้เจ้าหมาป่านั้นมันอยู่ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า หันหน้า หันหน้าเข้าไป หันหน้าเข้าไป หันหน้าเข้าไปทางนี้ มันก็น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ่า ในวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องการจับหมาป่า King Wolf นะครับ กับ อ่า เรื่องไอ้นี่นะครับ อ่า เรื่องเขาเรียกว่าอะไร อืม เรื่องอะไรนะ เรื่องการใช้ของร่วมกับเพื่อน เออ นะครับ บางคนยังไม่รู้นะครับว่าการใช้ของร่วมกับเพื่อนต้องทำยังไงบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ ลืมแล้วฮะว่ามันอยู่เขาเทิกไหนเนี่ย บอกเองลืมเองนะครับ น่าอยู่แถวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ น่าจะอยู่แถวนี้นะ นี่ไงเจอแล้วเป้าหมายของเรา เรามาเจอกันอีกรอบแล้วเจ้าคิงวูฟ วันนี้แหละฉันจะจับแกให้มาเป็นลูกน้องในสังกัดให้ได้เลย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ แบบนี้เราต้องควักดาบออกมานะฮะ ปาบเขาให้มาเนี่ยเร็ว ไอ้เจ้าหมาน้อย เอ้ยมันนี่มาเร็ว เวลสามสิบไม่ขนามือหรอกไอ้น้องเอ๋ย รู้จัก Spin Me Right Round ไหม นี่นะฮะ วันนี้เราจะมาจับมันให้ได้นะฮะ part แรกเรา fail นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ ต้องจับให้ดูแบบสดๆร้อนๆอย่างนี้กันเลยนะครับ ไม่งั้นมันเดี๋ยวมันไม่เฟี้ยว อ่า มาแล้ว เอาไม่ไม่ใช่ถุงน้ำลูก ไม่ใช่จะกระดกน้ำทำไม เปลี่ยนของ เดี๋ยวตาย เปลี่ยน เออ ตบมัน ตบมัน ปาบ ปาบ มึนดิ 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 เออ มึนแล้ว โอ้โห จะตายแล้ว โอ้โห ไม่ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อาหารให้มาหนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว แม่งเน็ตหลุด เดี๋ยว เน็ต ฮัลโหล เน็ต มาจงมาลูก ไม่เอา ใจเย็น ใจเย็น เน็ตลูก เน็ต ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย เน็ต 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 เน็ตได้ เน็ต อื้อหือ แป๊บนึงนะครับผู้ชม ยังไงเนี่ย เฮ้ย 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 ได้ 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 มา ยังได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว โอ้ ติดแล้วครับคุณผู้ชมครับ จับเลยมับ ตื้อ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 นี่เรียบร้อยนะครับมาแล้ว King Wolf นะฮะ นี่กดเรียกก่อนเลยนะครับให้เจ้าหมาป่าตัวนี้เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ โจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบฝ่าเอ้ยโจมตีสี่สิบฝ่าแล้วนะฮะแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เท่านี้นะเดี๋ยวเราต้องไปปั้นปั้นเวลให้จับเจ้า King Wolf ของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับมันอีกนะครับ จับไปขี่ด้วยนะครับ จับเอาไปขี่ด้วยนะครับผมไม่ให้จับมาแค่แบบเป็น ลูกน้องของเราอย่างเดียวนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะเราจะจับไปขี่ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเราจะไปเปลี่ยนชื่อให้จับเจ้า King Wolf ของเรานะครับ เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี เปลี่ยนเป็นชื่อ Silver Wolf ว้ามันเข้ากับเราดีนะครับปกตินี่ตั้งชื่อว่า Silver Fox ตอนนี้ก็เป็น Silver Wolf มู อ่า confirm ไปเลยซะอืม Silver Wolf แจ่มแมวนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะ โอเคคุณผู้ชมครับเรากลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่นะครับเข้ามาอยู่บ้านเพื่อนแล้วนะครับไม่สามารถใช้ของเพื่อนในบ้านได้นะครับก็ให้เรานะครับตั้งอนุญาตเพื่อนก่อนนะครับผมอย่างเช่นแบบอ่าเป็นอ่าตู้ของผมก็ได้ ไอ้เนี่ยนี่นี่นี่อ่าเตาเตานี้ของผมนะครับนี่นี่นี่เป็นที่ทำครับทำอาหารนะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นของผมใช่ไหม เราก็กดไปเลยครับ กดแบบนี้นะครับขึ้นมาเมนูแบบนี้นะครับให้กดไปที่ฟันเฟืองที่อยู่ซ้ายมือนะครับ อ่านะครับพอขึ้นอย่างนี้เสร็จนะครับให้เรานะครับแอดคนที่สามารถที่จะมาเปิดของเราได้นะครับ ก็กด add admin ไปนะครับ หรือว่าจะเป็นการอันนี้ก็ได้นะครับ อืม ไม่ใช่ You turn on this อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดให้แบบคนทั้งบ้านนะครับ คนทั้งบ้านเลยนะ สามารถมาใช้ได้นั่นเองนะครับ หรือว่าจะ add เป็นคนๆไปก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ add เป็นแอดมินหรือว่า user อะไรนะครับ ตรงนี้สามารถ add ชื่อได้นะครับ ก็จะมีชื่อเพื่อนในบ้านนะครับที่อยู่ขึ้นมานะ สามารถที่จะกดแล้วก็ add เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ชื่อก็ได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ของร่วมกับเพื่อนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือน้องของผมนะครับ ก็เขาเปิดให้ผมใช้ของพวกเตาผิงเตาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นสีดำหมดเลยนะฮะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่รู้ไม่รู้วิธีทำนะครับ ก็มาดูคลิปนี้กันได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เรื่องการคราฟของนะครับ craft ของต่างๆนะครับ อันไหนที่มันยังไม่ปลดล็อกอะครับ ให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตไปที่ป้ายอันนี้ครับ ป้ายใหญ่ตรงนี้นะครับ ว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับผม ก็ เขาบอกให้เรา อันนี้จะเป็นอันเป็นตู้ เป็นตู้ทอง อันนี้ใช่ไหมครับตู้ทอง เขาบอกให้เรา reach level สามสิบ ก็คือให้ level level ของเรา สามสิบ ก่อนนะครับ แล้วก็ place two iron chest นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ วางกล่อง iron นะครับ ก็คือกล่องอันนี้นะครับ ลงบนพื้น สอง กล่องนะครับ ของชิ้นนี้จะปลดล็อกทันที แล้วก็มันจะขึ้นให้เราแบบเนี้ยให้เราใช้ได้ให้เรา craft ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ ให้เพื่อนนะครับ สามารถที่จะ มาใช้ของของเรานะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนของเรานะครับ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ trade ของนะครับ trade กล่องกันได้นะครับ ผมไม่มีตัวอย่างไม่มีเพื่อนมาให้ดูด้วยดิน้องน้องน้องอีกคนเขาก็ยังไม่ได้มาเล่นนะครับ ก็สามารถกดไปที่เพื่อนนะครับ กดไปเดินเข้าไปใกล้ๆครับ มันจะขึ้นรูปมือแบบเหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนหมายเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้นเมนูแบบนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมนูอย่างนี้ดิ มันจะขึ้นมาครับเป็นหน้าต่างของของเออตัวละครอีกตัวหนึ่งอ่ะเออแล้วก็กดไปที่เมนูสุดท้ายนะครับ ที่เขียนว่า invite invite trade นะครับ ก็คือการเทรดของให้เพื่อนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาบอกแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ใครสงสัยนะครับ มีอะไรอย่างซักถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็สามารถ add นะครับ add เพื่อนได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ครับสวัสดีครับ ถ้ามีอะไรก็พิมพ์เมนต์บอกกันได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย